ครับก็วันนี้ก็รู้สึก เอาจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมาก ๆ ที่แฟน ๆ ก็คือรอมาดู EP 10 พร้อมกับพวกเรา เกิดมาเนี่ยไม่เคยดู EP 10 พร้อมกันในฮอลล์อย่างนี้ แต่ก่อนพวกเราก็จะไปดูกันในโรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจไปพร้อมๆกันแอบใจหายครับที่มัน EP สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แบบเหมือนเราอยู่กันมาตั้งแต่ EP แรกเนาะจนถึง EP 10 มันก็แอบใจโหวงๆนิดนึงครับผมก็แต่ก็ดีใจครับที่แฟนๆมาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับผม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็สนับสนุนเรานะครับ จนทำให้เกิดวันนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ พี่อีกเหรอครับ
เฮ้ยพลิกอีกเหรอ
คุณพี่ฮะเขาสมหวังกันไป EP 9 คุณพี่อยากให้พลิกเหรอครับ
ถ้าพลิกคือเลิกกันนะ
ใช่ครับ
รักกันตอนเดียวเลิกเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่จริงๆแล้ว after party ก็มีด้วยเนาะพรุ่งนี้ นอกจาก fan party แล้ว ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วกระแสตอบรับดีมากๆ พวกเราก็ดีใจกันมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรของวันพรุ่งนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ
เก่งมากเก่งที่สุด ครับก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลากับทุกคนตรงนี้แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมดูตอนจบด้วยกันครับ ก็วันนี้มีโชว์ให้ทุกคนดูมากมายครับยังไง enjoy ด้วยกันครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาจาก หลายหลายที่เลยบินมาหาเราบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณที่แบบสละเวลามาหาพวกเราแล้วก็เชื่อว่าโชว์ทั้งวันนี้เป็น fan party และพรุ่งนี้ after party ก็ผมว่าก็จะสนุกสนานกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง moment แล้วกันในการดูกับแฟนๆได้แบบ 2,500 คนคือเยอะมากๆ ก็เป็นครั้งแรกก็ แอบตื่นเต้นครับว่าจะเป็นยังไง จะแบบเอ้ยเสียงดังกว่าแบบในโรงหนังหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ ใช่ครับ โอ้พิเศษอยู่แล้วพิเศษอยู่แล้วก็มีหลายอย่างเลยครับ มีหลายอย่างแล้วก็ถ้า full แบบ full จริง ๆ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผมเป็น after party วันนี้เป็น fan party เฉยๆใช่ครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรพรุ่งนี้นะครับ ก็คือสามารถซื้อบัตรได้นะครับ
ใครมีแล้วก็ซื้ออีกได้นะครับ
ครับผมมีแบบ live streaming ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่านออนไลน์ได้ครับผม หืม
อ๋อ
อ่าคำถามล่อเป้ามากเลยครับ <laughs> เอาอย่างเงี้ยไป
ฮะ
<laughs> คำถามล่อเป้า
พี่ถามว่าอะไรนะครับ ก็เอาให้พี่เป็นเบาหวานได้อะ
เออ เออ
อะไรนะอ๋อเป็นอยู่แล้วถ้าเป็นอยู่แล้วอาจจะต้องงดก่อน วันนี้คุณพี่อาจจะต้องงดดูโชว์ก่อน นะครับ <laughs> หรือไม่อาจจะต้องงดดูซีรีส์ไปด้วย
เออ
ใช่
วันนี้เตรียมอะไรมาเหรอครับ ซิกแพคน่าจะยังนะครับ <laughs> ก็เตรียมความสนุกมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับ
มาเป็นนี้
เพราะว่าอย่างที่ซีบอกเลยว่าวันนี้เราจะมีใน part ของการดูซีรีส์กับแฟนๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น after party ก็จะเป็นเต็มไปด้วยเพลงโชว์ทุกคนก็คือ 2 วันมีโชว์ที่แตกต่างกันครับ
ใช
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมาดูทั้ง
่
2 วันเลยครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
การมาดู 2 วันมันก็ได้ความรู้สึกคนละแบบครับ
อืม
เล่นไลน์ติดใจไหมเหรอครับ ก็นิดนึงนะครับหมายถึงว่า มันเหมือนกับเราได้ explore อะไรใหม่ๆในการแสดงครับ แล้วก็ได้ลองไปแตะในจุดที่เราไม่เคยไปถึงครับ จริงๆต้องขอบคุณ partner การแสดงด้วยครับหมอจิมเพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้ส่งให้เราขนาดนี้เราก็อาจจะไปไม่ถึงจุดที่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับยังไงจริงๆ
นี่
การแสดงมันเป็นเรื่องของการรับส่ง ซึ่งณ part นี้ผม respect คุณ
อืม อืม
ในฐานะนักแสดงมากๆ
ไม่เรามาครับ
ค่ะ ก็จริงๆวันนี้หนูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่า คือปกติแล้วก็จะมีเพื่อนๆในวงเนาะค่ะ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนมาคนเดียว
ก็นี่ไงมันก็มีต้อง6 คน
เนี่ย
เนี่ย
วันนี้
นี่ไงเพื่อนเพื่อนในวงเนี่ยเพื่อนเพื่อนใน
ก็อาจจะเป็น
วงมีกี่คน
วงเนี่ย
วงมีกี่คน
6 คน
แล้วนี่มีกี่คน
6 คนก็ได
โอ้คน
้
เออ
หนูอาจจะตอนนี้เริ่มเป็นบอยแบนด์แล้ว
เออ
เป็นหัวหน้าบอยแบนด์ใช่
เออ
แล้วใครว่าพวกพี่ไม่สวย
ก็ตื่นเต้น อ่ะ
เออ
สวยโอเคเป็น girl group และบอยแบนด์ ผิดไปหมดเลยอ่ะ
เออ
แหมค่ะก็มีเต้นหน่อยๆนิดๆหน่อยๆทุกคนก็เต้นด้วยกันนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะฝึกซ้อมกันมาอย่างดี
ครับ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 
ใช่ไหมนี่ เต้นเก่งกว่าหนูแล้วนะคะ
ใช่ โอ้โห
เป็น setlist ได้หมดเลยทุกคนจำ blocking เก่งกว่าหนูอีกค่ะ
โอ้
อย่าให้พูด
คือแบบ
โห
ครับ เรื่องลายเต้นน้องเอแคร์นี่คือแบบ
<laughs> ว่าวันนี้พี่เฟิร์สพยายามจะ cover
อ่า
เขาพยายามจะบิด เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่าเขาจะ
อ่า
cover เหมือนหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวลองดูว่ามันจะบิดเกินกำหนดหรือเปล่านะครับ
อ่า
มึงหมายถึงมอไซค์เหรอ
ยกล้อเลยวันนี้
มาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
มายกล้อละ
ไม่สอนนะ
<laughs> เอาเพื่อนหนีเลยไม่ซ้อนเลย
พอยกเนี่ยคนข้างหลังมันลงก่อนนะ
ไม่เราก็ยกล้อหน้าดิ
เออ เออฮะ
มึงก็หัวทิ่ม
ยกล้อหน้าได้อยู่
ก็ไปว่าวันนี้พิเศษแน่นอนละกันนะครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ยากครับ โคตรยาก
<laughs>
โห
มึงต้องมากกว่าโคตรยากอะ
มากกว่านั้นอีกครับ ใช่ครับ
ไม่อย่างฟังนี่คือเอาจริง นับถือน้องเขามากเลยนะคือโชว์อะเยอะมากหมายถึงว่าเยอะมากสำหรับครั้งแรกคือตัวผมเองอะผมจำได้ว่าโชว์ครั้งแรกผมอะคือตอนนู้นเลยสมัยแค่เพื่อนกับเพื่อนตอนนั้นผมจำได้ว่าผมโชว์แค่2เพลงอะมือผมยังสั่นเลยผมกลับไปซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอะอันนี้คือมากกว่าผมประมาณ 3-4 เท่าอะ
แอบสั่นเหมือนกันเราเล่นเราเล่น
ฮะ สั่นแล้วถ้าสั่นอะพี่จะไม่แปลกใจเลยเนาะแต่เพราะว่าเก่งมากแล้วก็น้องพยายามมากครับ
ขอบคุณครับ
ก็เยอะครับเพราะเฮียบอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆ
อ้าว
<laughs> ตอนสุดท้ายมันสุดๆไง
พูดเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก็บอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆก็เลยแบบแฟนๆเขาก็รอลุ้นกันค่อนข้างเยอะครับผมก็ดีใจครับดีใจก็อยากจะรู้ว่า เงินในกระเป๋าเฮียมันจะหลุดออกไปไหมรอลุ้นกันรอลุ้นกัน
เท่าไหร่เอง 2,500 คูณ 20 50,000
อ่าไม่หลุดหรอก
อ๋อไม่เพราะ ผมไปท้าแฟนคลับบอกว่า
ครับ
อืม
ถ้า
ซีนสุดท้าย
ซีนสุดท้ายเนี่ยใครไม่กรี๊ดมาเอา20
อ่า
อ่าทั้งหมด50,000
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
feel โดยประมาณโดยประมาณ
ฮะ
แต่เชื่อว่ากรีดเชื่อว่ากรีดครับเชื่อว่ากรีด
<laughs>
<laughs> ก็
ครับ
ฮะ ครับผม
เฟิร์สเหรอครับ จริงๆยังไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการ spoil ทุกคนใน EP นี้ครับก็
อืม
ถ้าอยากจะบอกตัวละครอยากจะบอกการว่าบอกการครับว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ
ค่ะ ของทอดาวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น่าจะอยากบอกตัวละครว่าใช้ชีวิตให้สนุกดูทรงน่าจะยังมีความสุขอยู่ และตอนจบก็น่าจะมีความสุขด้วย
อืม อืม
หวังว่าค่ะ
อ่า
น่าจะ
ครับก็ ขอส่งตัวละครอินกลับเข้าไปสู่นิยายนะครับก็ขอให้เขามีความสุขมากๆในทุกๆวันแล้วก็ดีใจแทนเขาครับที่มีคนมาคอยดูแลครับผมใช่ อืม ฮะ <laughs>
ผมขอให้ทัพฟ้าแผลหายไวๆครับ
เออ
ครับ โอ้พี่โดนยิงเลยนะ มัน
เออ
หนักอยู่นะ
เออ
ขอแผลขอให้หายไวๆอย่างอื่นเดี๋ยวไปรอดู EP 10ก่อน
เออ
ปกป้องให้สู้คนขึ้นครับอย่ายอมโดนคนยิง
อืม
เนี่ยภาระภาระ
ตำรวจตำรวจ
ก็ไปโรงพักบ้างครับ ไปทำงานบ้างเหอะเนาะ
<laughs>
เออแบบว่าฝากต้นไปทำงานด้วย เลิกไปโรงพยาบาลก่อน
เออ เออ
เออ เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ครับ
ครับผมก็ขอฝากMy Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party นะครับในวันนี้ก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมี live streaming ขายอยู่นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะครับMy Magic Prophecy Lucky in Love After Party ครับผมก็จะเป็นโชว์แบบเต็ม ๆ เลยจุกๆ ยังไงก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ ทางวิวนะครับ ก็จะมีครบทั้งหมดเลย 10 EP ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยครับ
So today is the last day of our series, My Magic Prophecy, and this is the day that we are setting celebrate. Yeah, My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party. We also appreciate that for your support, and we hope to see you guys, all of you guys, and we are really appreciate it. Thank you.